จังหวัดร้อยเอ็ด มอบบ้านผู้ยากไร้ อำเภอเสลภูมิ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปี 2568 วันที่ 19 สิงหาคม 2568 เวลา 11:30 น. ณ บ้านเลขที่ 94 หมู่ที่ 2 ตำบลนางาม อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบบ้านตามโครงการสร้างและซ่อมแซมบ้านเพื่อผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส ประจำปี 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม โดยได้มอบบ้านให้แก่นายประสิทธิ์ กันหาปล้อง ในพิธีครั้งนี้มีนางพัชรินทร์ ตุระซอง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอเสลภูมิ และผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วม เพื่อร่วมกันสร้างกำลังใจให้แก่ผู้ยากไร้ในพื้นที่ สำหรับโครงการดังกล่าวเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ใช้งบประมาณจากการจำหน่ายสลากกาชาดการกุศลในงานกาชาดรวม 4 ล้านบาท เพื่อดำเนินการสร้างบ้านใหม่ 18 หลัง หลังละ 150,000 บาท และซ่อมแซมบ้านอีก 26 หลัง ตอกย้ำความตั้งใจของจังหวัดร้อยเอ็ด ในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนผู้ยากไร้ ให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง ปลอดภัย และมีความหวังใหม่ในชีวิต คมกฤษ พวงศรีเคน ข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด PP NEWS THAILAND รายงาน